สวัสดีทุกคนครับ ผม Min Sathaporn นะครับ วันนี้จะพาทุกท่านมาชม ขบวนรถ พิเศษท่องเที่ยวนะครับ ในโครงการนั่งรถไฟปาแอ่วเหนือนะครับ กับเส้นทางลำปางลำพูนเชียงใหม่ครับ วันนี้วันที่ 1 เมษายน 2566 ครับ แต่ก่อนอื่นเราไปดูเบื้องหลัง การทำขบวนรถเที่ยวนี้กันก่อนครับ ทุกคนครับตอนนี้เจ้าหน้าที่ก็กำลัง ถอยรถ หัวจักรนะครับ เป็นอันต้อม C120 นะครับ เพื่อที่จะต่อพ่วงเข้ากับขบวนรถดีเซลรางท่องเที่ยวนะครับ ซึ่งก็เป็นรถ ดีเซลรางธรรมดานะครับ ชั้น 3 นะครับนี่นะครับ ก็ มีทั้งหมด 4 คันนะครับ วันนี้ ที่จะ ทำขบวนท่องเที่ยวลำปางลำพูนเชียงใหม่นะครับ ครับกำลังจะต่อพ่วงแล้วนะครับ ด้วยอันต้อม C120 นะครับ นี่นะครับกระทบคอพ่วงแล้วนะครับ ต่อพ่วงสำเร็จนะครับ เดี๋ยวอีกสักครู่ก็จะทำการเคลื่อนขบวนนะครับ ย้ายจากชานชาลาที่ 3 นะครับ มาไว้ที่ชานชาลาที่ 2 นะครับ ที่นี่สถานีนครลำปางนะครับ ครับและตอนนี้เจ้าหน้าที่ก็กำลังเคลื่อนขบวน รถดีเซลรางท่องเที่ยวนะครับ จากชานชาลาที่ 3 นะครับ เพื่อย้ายมาที่ชานชาลาที่ 2 นะครับ ก็จะมีทั้งหมด 4 คันด้วยกันนะครับ เป็นรถดีเซลรางชั้น 3 ทั้งหมดนะครับ ครับและตอนนี้เจ้าหน้าที่ก็ได้ถอยขบวนรถดีเซลราง มายังชานชาลาที่ 3 เพื่อที่จะ รับส่งนักท่องเที่ยวนะครับ ไปเที่ยวยัง อุโมงค์ขุนตาลนะครับ รวมทั้ง จังหวัดลำพูนด้วยนะครับ แล้วก็สะพานขาวทาชมพูนะครับ ไปจนถึงจังหวัดเชียงใหม่ครับ ก็ในเนื่องในโอกาสพิเศษครับวันนี้ 1 เมษายน 2566 ครับ ในโอกาส 107 ปีการ สถานีรถไฟนครลำปางครับ ก็ มีการจัดงานด้วยนะครับงานรำลึกประวัติศาสตร์รถไฟรถม้าจังหวัดลำปางครับ ตั้งแต่วันที่ 31 มีนาคมถึง 2 เมษายน 2566 ครับ ครับและอีกสักครู่เจ้าหน้าที่ก็จะได้ตัด หัวจักร 4120 อันต้อมนะครับ ออกจากรถดีเซลราง นะครับ ครับตอนนี้ก็ได้ตัดอันต้อม 4120 นะครับ ออกจากรถดีเซลรางเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ก็จะคงเหลือเพียงดีเซลราง นะครับ ที่จะทำขบวนต่อไปนะครับ ครับตอนนี้นักท่องเที่ยวก็เริ่มทยอยขึ้นบนขบวนรถไฟท่องเที่ยวแล้วนะครับ ส่วนทางด้านนี้จะเป็นการแสดงและก็พิธีเปิดนะครับ ครับและนี่ก็คือการแสดงฟ้อนนะครับ ในพิธีเปิดงานนะครับ กับโครงการนั่งรถไฟปาแอ่วเหนือนะครับ ครับบรรยากาศตอนนี้คึกคักไปด้วยนักท่องเที่ยวนะครับแล้วก็สื่อมวลชน นะครับที่จะเดินทางไปกับ ขบวนรถท่องเที่ยวนะครับในโครงการนั่งรถไฟปาแอ่วเหนือนะครับ 1 เมษายน 2566 ครับ ครับตอนนี้นักท่องเที่ยวแล้วก็สื่อมวลชนก็ทยอยขึ้นบนขบวนรถนะครับ
ขอเสียงปรบมือดังๆนะครับให้กับการแสดงฟ้อนกาดอกและชุดการแสดงนี้นะครับผมแสดงให้เห็นว่าชนเผ่าของเรานั้นนะครับมีความหลากหลายจึงกลายเป็นความสวยงามทางด้านอัตลักษณ์ที่
นักท่องเที่ยวเยอะมากครับ ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็นนักท่องเที่ยวจาก กรุงเทพมหานครนะครับ ที่วันนี้ได้เดินทางมาเที่ยวจังหวัดลำปางนะครับรวมทั้งจะ เดินทางไปเที่ยวที่อุโมงค์ขุนตาลนะครับแล้วก็ สะพานขาวทาชมพูรวมทั้ง พระธาตุหริภุญชัยที่จังหวัดลำพูนด้วยนะครับ
ถ้าผู้โดยสารโปรดทราบขณะนี้เหลือเวลาเพียงเล็กน้อยจะได้ลาขบวนรถพิเศษท่องเที่ยวซึ่งจอดในชานชาลาที่2ออกจากสถานีนครลำปางท่านผู้โดยสารที่ลงมาทำกิจธุระอยู่ด้านล่างกรุณากลับขึ้นขบวนรถให้เป็นที่เรียบร้อยด้วยครับ
ครับเดี๋ยวอีกสักครู่ก็จะได้ เวลาปล่อยขบวนรถ ท่องเที่ยวนะครับ ในโครงการนั่งรถไฟปาแอ่วเหนือนะครับ ซึ่งจะจัดขึ้น 2 วันครับวันที่ 1 เมษายนและวันที่ 2 เมษายน 2566 ที่สถานีนครลำปางนะครับ ในการจะเดินทางไปท่องเที่ยว อุโมงค์ขุนตาลนะครับ สะพานขาวทาชมพูแล้วก็
ท่านผู้โดยสารโปรดทราบเมื่อ ขบวนรถพิเศษนำเที่ยวขบวน 953
วัดพระธาตุหริภุญชัยจังหวัดลำพูนครับ
ลำปางออกจากสถานีรถไฟนครลำปางไปแล้วจะส่งผู้โดยสารที่สถานีลำพูนและปลายทางสถานีเชียงใหม่ ขอบคุณครับ
ครับแล้วก็จะเดินทางไป ท่องเที่ยวจนถึงจังหวัดเชียงใหม่ด้วยนะครับ เจ้าหน้าที่ได้ให้สัญญาณเตรียมปล่อยขบวนรถแล้วนะครับ ครับตอนนี้ขบวนรถก็ได้เคลื่อนออกจากสถานีนครลำปางแล้วนะครับ ค่อยๆเคลื่อนช้าๆนะครับ ครับเดี๋ยวอีกสักครู่นะครับตอนนี้ ยังไม่พร้อมนะครับ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ โอเคครับปล่อยขบวนรถได้แล้วนะครับ นักท่องเที่ยวเต็มขบวนรถเลยทีเดียวนะครับ รวมทั้งสื่อมวลชนด้วยนะครับ ก็ ถือเป็นโอกาสอันนี้ครับ107 ปี นะครับ107 ปีสถานีรถไฟนครลำปางครับ ครับก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมคลิปนี้นะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ